ผู้ถือป้ายโรงพยาบาลนะครับนางสาวสิริรุ่งสมหวังสง่า
หมอค่ะ
สวยจริงอ่ะอยากถ่ายรูปด้วย
ไม่ได้ค่ะคนไหนสวยๆหนูจะไม่เข้าไปหาด้วยเด็ดขาดหนูกลัวเดี๋ยวจะมีการเปรียบเทียบ
และ ขบวนเทิดพระเกียรตินะครับ นางสาวทินานาแสงสุภานักวิชาการคอมพิวเตอร์นี่คือขบวนเทิดพระเกียรตินะครับสวยงามมาก และ วงดุริยางค์ได้ นำขบวนพระเวทเข้ามาในสนามแห่งนี้นะครับและก็ตามติดด้วยชาวคณะสีชมพู ที่ ผู้ถือป้ายคือใครครับ
สี ผู้ถือป้ายคือนางสาวชาดาพรสุขเสริมพยาบาลวิชาชีพงานห้องผ่าตัดสวยงามมากค่ะ ถ้าอยู่ทางบ้านจะอยากดีนะคะเพราะว่าสวยกว่าดรัมเมเยอร์
ดัมเมเยอร์
ทันตแพทย์หญิงจินตาอยู่วบุตรปรบมือดังด้วยนะคะ
สุดยอดนะครับสีชมพู
อาชีพเก่าเป็นนายทหารชั้นประทวนนะคะ conductor นายณัฐพงษ์แสงสุขพยาบาลวิชาชีพห้องผ่าตัดค่ะ
มาในชุด นักบินอวกาศ
เซ็ตนี้เข้ามาแบบมิเลเนียม อีกคู่ของคุณณัฐพงษ์คือนายวัชรพลชาพยาบาลวิชาชีพห้องผ่าตัดค่ะ
ห้องคลอดมาแบบห้องผ่าตัดนะครับ
วิสัญญี อาเชียร์ลีดเดอร์ นางสาวชุติมาคำภูษาพยาบาลวิชาชีพห้องผ่าตัด
วันนี้สีชมพู มามากมายนะครับสี่ร้อยกว่าชีวิต
คนที่สามนางสาววราพรพรหมมาพยาบาลวิชาชีพตึกกุมารเวชกรรมสอง
สุดสวยนะครับแต่ละคนในวันนี้
และคนสุดท้ายเชียร์ลีดเดอร์นางสาววนิดาพจโสดาพยาบาลวิชาชีพตึกกุมารเวชกรรมสอง และเหล่ากองเชียร์ซึ่งมีจริตจักร้านจากทุกตึกของสีชมพู สวยเลิศ
สวยจริงๆนะครับ
รายงานสีเขียวที่นี้ไหม เอส ไอ ซี ยู จากตึกผู้ป่วยหนักศัลยกรรมค่ะ
โอ้โหนะครับวันนี้ออกแบบโชว์ตัวนะครับ
ปรบมือดังต้อนรับสีเขียวค่ะ สวยงามมากนึกว่าเป็นนางในวรรณคดีนะคะ อ่ะปรบมือต้อนรับสีเขียวนะคะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งน สาวขวัญฤทัยชัยลาตึกหนึ่งวิศัลยกรรมรอบที่หนึ่งนางสาวนภาพรโคธรรมฝ่ายจัดเก็บค่ะ มาคู่กับนายวิศัลยกรรมระบบศาสตร์ค่ะ รวมคู่มากับนายประดิษฐ์ภู
วันนี้คะแนนกองเชียร์เรามีกรรมการให้คะแนนตลอดจนกระทั่ง ลดพุงลดโรคเออ
เขตหลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาห้ามพี่นะคะเนี่ย เขาห้ามเอาพวงอะไร
เป็นการรณรงค์นะครับ สำหรับพี่น้อง
จะ
ญาติคนไข้ที่มาเชียร์ในวันนี้โอ้ต้องให้เอาไปถึงโรงพยาบาล ครับเราเห็นวงดุริยางค์อลังการทีนี้มาเป็นของน้องๆหนูๆบ้างนะครับ นะครับชาวสีฟ้านะฮะไป ลำดับที่สาม เชียร์ลีดเดอร์เชียร์ นะฮะว่าแต่ละสีนั้นวันนี้ ชาวสีฟ้านะครับวันนี้ก็สี่ร้อยกว่าชีวิต นะฮะกายภาพของเรานะครับ
เวลาคนไข้ทำอะไรนะคะก็คือสดชื่น
ใช่ นะฮะวันนี้นะครับการไปเยี่ยมมาเลย
แข็งแรงเชียว ไอ้นี่ก็ตีกันนะ เสียงเบาจังเลยนะคะหมดพลังด้วย
ยังไม่พอ
ชนะสายสวยได้เลย
เพราะเรามีประกวดด้วยวันนี้เย็นนี้ออกกำลังกาย
แน่นอนค่ะ เต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพ
ร่วมกันด้วยนะครับ ใช่นะฮะโดยเราจะเริ่มจากเต้นแบบเราเชิญนะฮะสมาชิกทุกสีนะครับสมาชิก
ภาพความประทับใจ สีเขียวพร้อมนะคะจากไทยนะ
ครับตอนนี้
เขาจะสวย
ปรบมือดังๆต้อนรับท่านประธานด้วยครับ ท่านผู้การนะครับอาจารย์แพทย์เรืองศักดิ์ไกรบุตรเข้ามาแล้วนะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญ ทันตแพทย์พรชัยไตรยราชนะครับประธานจัดการแข่งขัน
ผมในนามของผู้จัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงพยาบาลสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กระผมขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณามาเป็นประธานในพิธีการแข่งขันกีฬาในวันนี้ กระผมใคร่ขอรายงานความเป็นมาของการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อสุขภาพพอสังเขปดังนี้ มีนโยบายหลักสำคัญในการรณรงค์ส่งเสริมการออกกำลังกาย การออกกำลังกายและการเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ เป็นกลวิธีหนึ่งที่ส่งเสริมให้คนมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง สร้างความรักความสมัครสมานสามัคคี ในหมู่เจ้าหน้าที่เครือข่ายสถานบริการทุกคน กีฬาที่จัดแข่งขันคือเทเบิลเทนนิส เปตอง วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ แบดมินตัน และกีฬามหาสนุก ผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ ได้กล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงพยาบาลสกลนคร พร้อมให้โอวาทแก่เจ้าหน้าที่
ครับ สวัสดีครับท่านรองผู้การฝ่ายการแพทย์ คุณหมอสุพจน์ ท่านรองผู้การฝ่ายการพยาบาลคุณเกศร ท่านรองผู้การ ด้านบริหารครับคุณสุพจน์โพพงศ์วิวัฒน์ พี่น้องประชาชนครับ เสียงที่ท่านได้ยินนะครับ เป็นเสียงที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่อลังการของชาวโรงพยาบาลสกลนครณวันนี้นะครับ เป็นวันที่เราแสดงพลัง แห่งการสร้างเสริมสุขภาพ ที่เราจะเป็นแบบอย่างในการดูแลสุขภาพของพวกท่านนะครับ เพื่อ ถือโอกาสตอบสนองพวกเราและขอขอบคุณพี่น้องชาวโรงพยาบาลทุกคนที่ ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเหนื่อยยากมาตลอดทั้งปี วันนี้ เราถือโอกาสสร้างความสนุกสนานและ ผมต้องขอขอบคุณแล้วก็ถือว่า ถือโอกาสเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่และขอขอขอแสดงความดีใจด้วยว่า วันนี้นะฮะเป็นโอกาสสุดท้ายที่ผมจะได้มายืนอยู่บนเวทีเป็นประธานในนี้นะฮะ ก่อน ที่จะ เกษียณอายุราชการ ในโอกาสนี้ผมก็ถือโอกาสขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนและชาวโรงพยาบาลสกลนครที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันให้มีวันนี้นะครับขอถือโอกาสเปิดงานเลยนะครับสวัสดีครับ
กีฬาสีโรงพยาบาลสกลนครสัมพันธ์คปสอเขตเมือง สกลนครได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ครับและก่อนที่ท่าน ครับเก็บภาพสักครู่หนึ่งนะฮะ
เรียนท่านนารายวิทยาวันนี้คาดว่าสีสันของเราอาจจะไม่เต็มที่นะคะ เยอะเหมือนกัน
และที่สำคัญที่เราเดินขบวนพาเหรดจนมันปลอดภัยมาถึงโรงพยาบาลได้จะขาดไม่ได้ก็คือได้รับความอนุเคราะห์จาก
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ หัวหน้าเบบี้เพนอย่ายอมแพ้ค่ะ สวยสวย เอาออกท่าด้วย สีเขียวคนสวยโยกด้วย เชียร์ลีดเดอร์สีชมพูนำไปก่อนแล้ว เชียร์ลีดเดอร์โรงพยาบาลนำไป สวยงามมากค่ะ สีเขียวจากอายุรกับชายหนึ่ง ดีมาก
ดูดาวนะครับดูดาว ยืดเหยียดนะครับยืดเหยียดหลังจากที่เราได้สุดท้ายในช่วงการ
เรียบร้อยแล้ว เข้ามาในดงหน้าคนหน้าตาดี ฟัง
น้องแต้มของเรานะครับ เป็นไงบ้างครับ
มันมีเส้นบางๆขั้นระหว่างคนอารมณ์ดี
รู้สึกเป็นเด็กเส้นนะ ชอบกินเส้น
แล้วก็ขั้นบางๆ ระหว่างคำว่า